สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ 1-15 กันยายน 2566 เราจะมาดูกันว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจ หากว่าท่านยังต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาสถิตในราศีกรกฎก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะชาวราศีกรกฎก็จะมีดาวพระจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำตัว ดาวพระจันทร์ก็จะโคจรเร็วนะคะ ทุก 2 วันครึ่งต่อ 1 ราศี เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎจึงเป็นคนที่ชอบมีความคิดใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นในหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยดีนะคะ แล้วก็เป็นราศีในธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีน้ำจิตน้ำใจใจดีนะคะ มีความรับผิดชอบสูง ถ้าได้ตกปากรับคำอะไรแล้วเขาก็จะทำตามเป็นหน้าที่ ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เป็นบุคคลหนึ่งที่ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสยังไงนะคะ ชาวราศีกรกฎก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าจะทำแล้วทำได้สำเร็จนะคะ ค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะมีดาวพระเกตกับดาวพระศุกร์กุมลัคนาอยู่นะคะ ดาวพระเกตก็เป็นดาวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณธาตุอากาศธาตุจิตวิญญาณต่างๆนะคะ เหมือนเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว บางคนบางท่านก็อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็มีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะกับเจ้าเรือนพันธุนะคะ ก็จะเกิดสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ บางคนก็มีการที่ว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่โชคลาภ ถ้าบุญดีก็จะจัดสรรให้เราได้พบแต่สิ่งดีๆในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองคนรัก ความรักนะคะ หรือว่าการที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในวิถีชีวิตของเราเองว่าเราต้องการจะให้ชีวิตเราอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางใดนะคะ คุณก็เริ่มที่จะคิดแล้วก็เริ่มที่อยากจะวางแผนในชีวิตของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าหากว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราคิดแล้วเราอยากจะทำเพื่อเป็นการพัฒนาชีวิตของตัวเองในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าดีที่สุดเลยนะคะ ได้มีดาวแต่วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 กันยายน ดาวพระเกตก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะคะ ก็ช่วงเวลานั้นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบ ถ้าคุณต้องการจะได้พลังงานดีๆนะคะ จากดาวพฤหัสจากดาวพระเกตซึ่งโยกกันอยู่นะคะ พฤหัสเนี่ยเป็น เจ้าเรือนเป็นเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนอริอยู่ในภพกัมมะก็จะโยกกับ ดาวพระเกตในภพวินาศนะคะ เป็นกัมมะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานกัมมะชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองในช่วงเวลาที่ดาวพระเกตเนี่ยนะคะ เข้าสู่ภพวินาศแล้วโยกกันอยู่กับดาวพฤหัสคุณสามารถที่จะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ หรือว่าทำบุญทำกุศล หรือว่าสวดมนต์ภาวนาให้มากขึ้น คุณจะได้รับพลังงานหนุนหลังที่ดีนะคะ ใครอยากจะเปลี่ยนการเปลี่ยนงานนะคะ ก็อย่าลืมก็ สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานจิต ขอให้บุญที่เราทำนี้หนุนนำให้มีการมีงานทำมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงเวลาที่ดาวที่กำลังเล็งกันไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะ ดาวที่กำลังโยกกันอยู่เขาจะส่งพลังถึงกันได้นะคะ แต่ดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะคะ ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะทำให้ตัวเองมันดีขึ้นนะคะ ความเป็นมรณะความเป็นวินาศจะได้ไม่ครอบคลุมชีวิตเรา แต่เราจะเปิดแสงสว่างให้กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสุภะ เพื่อที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวก็คือก็ จะต้องเติมพลังแห่งบุญแห่งกุศลเข้าไปนะคะ คุณถึงจะสามารถที่จะ ได้รับพลังงานสิ่งที่ดีๆ ที่จะมาเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์นะคะ เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเข้าสู่บ้านตัวเองก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีรายรับรายจ่ายนะคะ เข้ามาให้คุณได้บริหารจัดการนะคะตอนนี้ก็เล็งอยู่กับดาวพระอาทิตย์ก็เล็งอยู่กับดาวพระเสาร์ในภพมรณะนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องจับจ่ายใช้สอยเป็นเรื่องราวเก่าๆหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นคู่ครองนะคะ หุ้นส่วนนะคะ หรือว่ารายรับรายจ่ายประจำที่ยังมีอยู่ก็จะเป็นไปตามเดิมนะคะ แต่ว่าคุณก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเงิน มีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้ ส่วนดาวพระเสาร์เจ้าเรือนปัตตนินะคะ ก็ยังคงอยู่ในภพมรณะก็ ระวังเรื่องความเจ็บป่วยนะคะ ก็เหมือนกับว่า การที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ภพ มรณะซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของเราก็เกี่ยวข้องกับคู่ครองหุ้นส่วนนะคะแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของการ ขยับขยายแล้วเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการขยับขยายงานทางไกลนะคะจะไม่ได้สำเร็จได้ง่ายแต่คุณจะต้องใช้ความอดทนคุณต้องใช้ความขยันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎนี่ก็คือมีเต็มๆเลยในเรื่องเหล่านี้นะคะแต่ข้อดีในช่วงเวลานี้ที่เขากำลังเล็งกันอยู่นะคะก็ พระอาทิตย์เนี่ยเล็งกับพระเสาร์แล้วก็อยู่ร่วมกับพระพุธนะคะเอกสารการเจรจานะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเจ้าเรือนมรณะเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วคุณก็จะสำเร็จดีก็คือเหมือนกับว่าจะมีแรงคอยสนับสนุนให้คุณทำอะไรสำเร็จได้ง่ายแบบนั้นนะคะ บางครั้งตัวเราคนเดียวมันอาจจะไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าเราเป็นดาวพระจันทร์เพราะฉะนั้นน่ะพระจันทร์ไปอยู่ที่ไหนในช่วงเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงก็จะโดดเด่นมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อาศัยความโดดเด่นในตัวเองนะคะการเข้าหา เจ้านายการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าหาลูกค้านะคะคุณย่อมจะมีเทคนิคส่วนตัวอยู่นะคะดาวพระอังคารเจ้าเรือนกัมมะเข้าสู่สหัชชะสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารนั่นแหละค่ะจะนำผลดีมาให้กับคุณถ้าคุณไม่ดิ้นถ้าคุณไม่พยายามคุณก็จะสมหวังยากในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องต่อสู้นะคะถ้าคุณต้องการสิ่งใหม่ๆอยากให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตของเรานะคะหน้าที่การงานต่างๆนะคะเพราะดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาสู่เรือนสหัชชะเป็นบ้านของดาวพุธคุณต้องเจรจาเก่งคุณต้องเข้าไปหาเขาคุณต้องไปพูดคุณต้องไปบอกกล่าวถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคุณเจ้าทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายหรือเรื่องของบุคคลนะคะเจ้านายนะคะหรือหุ้นส่วนต่างๆหรือคู่ค้าคู่ขายคุณต้องเจรจาคุณต้อง present ตัวเองนะคะถึงจะเป็นที่สนใจถึงจะเป็นที่ยอมรับและก็คุณก็จะผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้นะคะอาศัยบุญช่วยด้วยอาศัยความสามารถตัวเองด้วยในช่วงเวลานี้นะคะเอาละค่ะทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเวลานี้นะคะพลังงานของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ขยันเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวหลังวันที่ 9 แล้วจะหมดโอกาสซะก่อน ช่วงนี้ยังมีโอกาสอยู่นะคะ เร่งรีบเข้าไปเลย ถ้าท่านใดอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มีทิศทางที่จะสำเร็จ อัศวินขี่ม้าขาวนะคะ ไพ่ใบแรก Knight of Cups นะคะ The Tower 7 ดาบนะคะ 6 เหรียญ คิงถ้วย 1 ดาบ 9 ถ้วยค่ะ Judgment นะคะ 8 ถ้วย 8 ไม้เท้า The Empress แล้วก็ 1 ไม้เท้า แล้วค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณออกมาดีทีเดียวได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ ไพ่ถ้วยมาดีมากเลยนะคะ มีคิงถ้วย อัศวินถ้วย คิงถ้วย 9 ถ้วย 8 ถ้วย แหละ ถ้าใครต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายตำแหน่งต่างๆ มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนั้น คุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต ใครต้องการงานใหม่ก็จะได้งานใหม่นะคะ หรือใครต้องการหน้าที่ใหม่ๆ ก็จะได้นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ แค่คุณแสดงความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะ มี7ดาบเข้ามาในตำแหน่งสหัชชะก็คือการติดต่อสื่อสารนะคะ ทำให้เขารู้วัตถุประสงค์ของเรา ความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา คุณต้องชัดเจนในเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณต้องชัดเจนในตัวเองว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ต้องทำให้มันสม่ำเสมอ แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ จะหยุดกลางคันไม่ได้เลยนะคะ จนกว่านั่นแหละปริมาณงานหรือว่าคุณสามารถที่จะพรีเซนต์ตัวเองผ่านณจุดใดจุดหนึ่ง คุณจะได้รับพลังแห่งการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ จากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นจากเจ้านาย ไม่ว่าจะเป็นจากคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อน หรือว่าสังคม หรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่รอบตัวเรานะคะ คุณจะได้รับโอกาสนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ Tower เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ บางคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานนะคะ มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มี1ไม้เท้า The Empress เข้ามาก็เหมือนกับว่าคุณจะได้ บางคนก็ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น ตำแหน่งที่ ใหญ่ขึ้นดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นที่พอใจของตัวเองมากขึ้นจากสิ่งที่คุณมุ่งหวังคุณปรารถนาก็จะได้นะคะในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเวลานี้นะคะก็รู้สึกว่า ใครถ้าคุณเป็นโสดคุณก็จะเจอนะคะ มีคิงถ้วยเข้ามาในตำแหน่งปุตตะก็จะเจอ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือมาช่วยตัดสินใจมาทำให้คุณเลือกเป็นตัวเลือกให้คุณได้ง่ายขึ้นมีโอกาสที่จะได้เจอหนุ่มเจ้าสำราญมีโอกาสที่จะเจอคนที่แบบใจดี ใจดีไม่พอนะสายเปย์ด้วยนะคะ แล้วก็ หนุ่มรูปหล่อรูปงาม อัศวินขี่ม้าขาวสำหรับความรักนะคะก็น่าจะเป็นที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าใครที่ต้องการที่จะ ตัดสินใจในเรื่องคู่ครองในช่วงเวลานี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ ลองดูนะคะมีทิศทางไปในทางที่ดีนะคะ The Tower เข้ามาในตำแหน่งการเงินนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็บ่งบอกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินคุณจะได้ รับการสนับสนุนคุณจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะมีไพ่5เหรียญเข้ามานะคะหรือถ้าหากคุณอยากจะทำมาค้าขายหรือคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรที่คุณต้องการยอดผลกำไรมากขึ้นนะคะ คุณก็จะต้องขยันนะคะขยับขยายตัวเองขยันแล้วก็ present งานต่างๆแล้วคุณจะได้ผลงานที่ดีนะคะถ้างานคุณขยับขยายเงินมาเองค่ะยังไงก็สมหวังนะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่มีโอกาสที่จะได้มีเงินเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะมีคนมาคอย support คุณด้วยนะคะในช่วงเวลานี้การงานก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะมีไพ่แห่งการขยับขยายก็คือไพ่8ไม้เท้าแล้วก็1ไม้เท้านะคะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีนะคะใครที่ต้องการงานอยู่ณช่วงเวลานี้นะคะก็ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่ว่าตัวคุณเองจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วจะให้มีคนเข้ามาเนี่ยมันจะยากเพราะฉะนั้นทางที่ง่ายที่สุดนะคะโดยเฉพาะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะกับเจ้าเรือนปุตตะถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้องเอาตัวเองนะออกไปสู่สิ่งนั้นไปหาจุดนั้นไปหาเป้าหมายของคุณให้ได้นะคะอย่านั่งคอยโอกาสอย่างเดียวแต่เชื่อมั่นว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทัดมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยไม่ปล่อยแน่ๆนะคะถ้าคุณมุ่งมั่นได้พอ ทำได้ถึงจริงๆคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ คือเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่มันฝังอยู่ในใจเราอะ ถ้าหากเราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งตอนนี้พลังงานของดวงดาวก็บอกว่าคุณจะต้องเร่งรีบหน่อยคุณจะต้อง ลงมือทำนะคะมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามามันการติดต่อทีเดียวไม่สำเร็จนะคะหรือการไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะเปิดร้านขายครั้งเดียว2ครั้งไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นคุณต้องอาศัยการ present ตัวเองบ่อยๆแล้วมันจะสำเร็จในทุกเรื่องเลยนะคะบางคนบางท่านก็มีโอกาสนะคะที่จะ ได้เดินทางไกลนะคะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะโชคลาภได้ไพ่ The Empress นะคะ มันเป็นความสุขมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของตัวเองนะคะที่ตอนนี้เหมือนกับว่าเป็น คุณหญิงคุณนายนักแท่นแล้วสบายแล้วนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่คุณหวังคุณตั้งใจไว้นะคะมีคิงถ้วยเข้ามา The Empress เข้ามานะคะก็เหมือนกับว่าตอนนี้คุณโดดเด่นมากนะคะก็จะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือหากว่าจะคิดจะทำการใดๆในช่วงเวลานี้นะคะ ก่อนที่จะถึงวันที่ 9 ดาวพระเกตุจะย้ายเนี่ยช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะที่คุณจะทำอะไรก็จะสำเร็จได้ง่ายที่คุณจะทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยดีนะคะแต่ถ้าหลังวันที่ 9 ไปแล้วให้อาศัยแรงบุญนะคะทำบุญทำกุศลสวดมนต์ภาวนานะคะ ถ้าใครสามารถรักษาศีลได้ก็จะดีนะคะเพราะว่าดาวช่วงเวลานั้นจะโยกกันคุณต้องอาศัยพลังบุญเพิ่มขึ้นที่จะช่วยให้โครงการต่างๆของคุณสำเร็จได้นะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะถือว่าในช่วงเวลานี้พลังงานของไพ่ของคุณก็ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยน ดวงชะตาของคุณให้ไปสู่ความเป็นอิสระขึ้นให้ไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นให้ไปสู่ความสุขความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะก็ขออวยพรให้คุณสำเร็จได้โดยไวนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาส่วนตัวก็ฝาก ID Line ไว้ให้นะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ